7 ไอเดียทำเงินจากอากาศ อันแรกคือสร้างรายได้จากปุ่มไลค์ อันนี้จากแอปฟ้า ข้อที่ 2 ขายไฟล์ ไฟล์ในที่นี้คือคุณจะทำไฟล์แค่แผนอาหารเป็นเหมือน planner ตารางอาหาร ขายก็ได้ ข้อที่ 3 คือขาย planner ทุกคน มันคือสมุดที่เอาไว้สร้างนิสัยที่เอาไว้ทำตารางที่เอาไว้วางแผนการในอนาคตหรือในการทำงาน คุณสามารถขายได้ด้วย อันที่ 4 เป็นการขาย Element หรือ PNG คุณเคยเห็นไหมเวลาเราทำอะไรพวกนี้มันจะมีพวกวงกลม หรือเวลาคุณทำคลิปอะแล้วคุณจะต้องวงกลมติ๊กถูก คุณรู้ไหมว่าคนที่สร้างไอ้แค่วงกลมนั้นขึ้นมาเนี่ยที่เป็นสีแดงที่เอาไว้ให้คุณใส่ในวิดีโอเนี่ยเขาได้เงินด้วยนะ ข้อที่ 5 TOD มันคือการแค่ขายลายเสื้อฟังดีๆนะ ไม่ใช่ขายเสื้อนะ ขายลายเสื้อ อันที่ 6 นายหน้า สินค้าที่คุณต้องซื้ออยู่แล้ว คุณเอามาทำนายหน้าเลยนายหน้าในที่นี้คือนายหน้าสินค้านะ ข้อที่ 7 ad วิดีโอไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้า แอปแดง พอมันมีโฆษณาขึ้นมาเนี่ยเราได้เงินนะแล้วนี่หน่อยว่าการที่เรามีความรู้แล้วสร้างตัวเองได้สร้างรายได้ใหม่ ๆ ให้เราได้ เราได้นับถือใจตัวเอง เราได้เห็นตัวเองในเวอร์ชันใหม่ๆ อันนั้นน่ะดีที่สุด แล้วจงเริ่มอันนั้นตั้งแต่วันนี้ เพราะทุกอย่างใช้เวลา เวลาผ่านไปอยู่แล้ว เราจะเอาเวลานั้นไปทำอะไร